แซ่บ
สบายดีพี่น้อง เจ้ากินหยังเฒ่า
กินส้มซี้น
ส้มซี้น เพิ่นปิ้งเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิ คันเว้าบ่จบก็สิว่า ไหนว่าไม่กินดิบอีกละ เพิ่นปิ้งเอา นั่นเด้
กินดิบกินอยู่อย่างหนึ่ง
กินอีหยัง
กินหัวอีมันเว้าหั่นล่ะ
<laughs> เว้าไปทั่วหลายเนาะ
กินหัวมันเลยหัวซั่นน่ะ กินขมองมัน
คันบ่เว้าก็สิว่า ไหนว่าไม่กินดิบอีก คันเว้า แซ่บบ่ เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นก็ถืกใจเพิ่นบ่หยังแล้ว
แซ่บ สุดยอดเลย
ส่วนลูกเพิ่นก็นอนเล่น บอกให้ไปกินบักโม่นำยาย ฮึ ว่าซั่น โน ว่าซั่นพี่น้อง คันลองเป็นมาม่ามึงดูนะ เยสโลดแล้ว <laughs> คันกลยุทธ์ คันยายอยากให้มานาไปกินนำ ก็มีแต่มาม่าเท่านั้นแหละ ถ้าเป็นแนวอื่นนี่ บ่กินเลยล่ะพี่น้องเอ้ย โน่โลดแหละ เพิ่นหัวก็นอนกินนมแล้วเนี่ยนะ วันนี้ข้อยก็อุกแต่ว่าติดขวดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานข้อยกับแม่มันลองเบิ่งเอาไปเสี่ยง ป๊าด ไห้กัน 2 ชั่วโมงก็บ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่านางสิอยากดูดแฮงก็ตอนที่นอน แต่ว่าคันไปนำแขนำทางนี่ คันบ่มีนี่ก็เออแล้วไปดูดกล่องอยู่ แต่คันยามสิเสียบหลับหรือว่าเป็นหยังนี่ ป๊าด ต้องการแฮงแบบ เฮาเห็นลูกเฮาไห้จนเมื่อย เฮาก็เหลือโตนได้บัดนี้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ไห้จนเขาเมื่อยนะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่สิเข้าใจบัดนี้ เห็นลูกเป็นแบบนั้น จักทุ่มกว่าข้อยใจข้อยไปซื้อนะมื้อนั้น 5 ทุ่มพี่น้อง ใครอยู่มินิมาร์ทเพิ่นเปิดอยู่ลาวนะ มินิมาร์ทมันห่างมัน 2 โลนะ ก็ต้องมาซื้อให้ ว่าซั่นบ่นอนได้ ไห้ ไห้จนเมื่อย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ โอ้ จิตใจกันนั่นแหละ
ส้มคักขนาดส้มซี้น
แซ่บคักบ่
ส้มหมูเขาจักว่าเป็นจัง
มันกัน มันปิ้งมันก็กินได้หมดคือเก่านะ แม่นบ่เป็นก็ได้
เด้อ บ่เป็นก็บ่แซ่บนะ ใช่ละ
เออ มันนั่งบ่แซ่บ เอาเบิ่งดู ลูกข่อยเล่นถ่านได้เสียเพิ่นเลยดำมอซอเลย
เป็นแล้ว
เป็นแล้วพี่น้อง ไหน
ซิมเบิ่งดู
เป็นแล้ว
ซิมเบิ่งให้แหน่
หักมาให้ที่ล่ะ เพราะว่าถือกล้องอยู่ เออ โอ้โห <laughs> ร้องเพลงพี่น้อง แซ่บ
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเนี่ย อันลุงเบิ่นยังเขาเลย แซ่บ เอามันลูกเจ้าว่าอีหยัง
วิวโฟ
<laughs> โอเคพี่น้อง เอา